ค่ะ ไปที่นักร้องอีกหนึ่งท่านค่ะคุณศรีสุวรรณจรรยาค่ะ
ครับ
วันนี้ก็ไปยื่นหนังสือขอให้ตรวจสอบอดีตผู้ช่วยเลขานุการรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองค่ะ ทั้งเรื่องของวุฒิการศึกษาแล้วก็เรื่องของความเหมาะสมในการได้รับเกียรติบัตรค่ะ
ครับหลังจากที่เดินทางไปรัฐสภาครับเพื่อยื่นหนังสือขอให้วินิจฉัยและมีคำสั่งลงโทษครับนายสุประชัยโพสุรองประธานสภาคนที่สองครับกรณีครับแต่งตั้งผู้ช่วยเลขานุการโดยไม่ตรวจสอบคุณสมบัติมาแล้วครับล่าสุดคุณศรีสุวรรณจรรยาฮะเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยครับก็ได้เดินทางไปยื่นหนังสือต่อผู้บัญชาการวิทยาลัยเสนาธิการทหารครับสถาบันวิชาการป้องกันประเทศเพื่อขอให้สังกัดตรวจสอบผู้ถูกกล่าวหาในฐานะอดีตนักศึกษาหลักสูตรเสนาธิการทหารรุ่นที่ หกสิบเอ็ด นะฮะปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับว่าบุคคลดังกล่าวมีคุณสมบัติเหมาะสมหรือไม่เพราะเคยถูกศาลพิพากษาจำคุกในข้อหาปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธนะฮะร่วมกันข่มขืนใจและหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่นร่วมกันมีอาวุธปืนและพาติดตัวไปครับและยังถูกแจ้งความดำเนินคดีเป็นกรณีพิพาทอีกหลายคดีฮะซึ่งน่าจะไม่สอดคล้องกับคุณสมบัติของผู้ที่จะผ่านเกณฑ์เข้ารับการศึกษาตามหลักฐานของการอนุมัติหลักสูตรนะครับ
ค่ะ โดยนายศรีสุวรรณนะคะ อ้างว่าจากการสืบค้นเนี่ยพบว่าบุคคลดังกล่าว เคยอ้างว่าได้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีจาก Jones College Florida ยู เอส เอ ค่ะ วุฒิการศึกษาที่ได้รับคือ Bachelor of Business Administration ระดับปริญญาโทจาก Dowling College New York ยู เอส เอ ค่ะ วุฒิการศึกษาที่ได้รับก็คือ Master of Business Administration ค่ะ ซึ่งเมื่อตรวจสอบค้นหาการรับรองวุฒิด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ของสำนักงานกพยังไม่ปรากฏว่าได้รับการรับรองหรือเทียบคุณวุฒิไว้แต่อย่างใดค่ะ ที่สำคัญบุคคลดังกล่าวก่อนที่จะจบการศึกษาเนี่ยได้กลับไปรับประกาศนียบัตรคุณยกย่องนะคะว่าเป็นนักศึกษาดีเด่น แล้วก็ยังได้รับรางวัลเอกสารวิจัยดีเด่นอีก ถึงขนาดถูกบันทึกชื่อในผนังกำแพงหรือว่าหอเกียรติยศของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ จึงเป็นที่น่าเคลือบแคลงสงสัยเป็นอย่างยิ่งค่ะ ไปฟังเสียงของตัวแทนผู้รับหนังสือกันค่ะ
ทางสถาบันและผู้บังคับบัญชา ทุกท่านนะครับ ก็มีความเป็นห่วงว่าจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างนะครับซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็คงจะมี มาเป็นเดือนแล้วนะครับผมก็ได้ติดตามแล้วก็ ให้ทางส่วนที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบ แล้วก็ดำเนินการว่าข้อมูลที่ปรากฏตามสื่อนั้นเนี่ย เป็นจริงเท็จขนาดไหนซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการดำเนินการนะครับตรวจสอบและดำเนินการซึ่งซึ่งจะมีขั้นตอนอีกหลายขั้นตอนนะครับพี่ศรีก็คงจะทราบนะครับว่าในกระบวนการถอดถอนตามที่พี่ศรีได้กล่าวมาไม่ว่ารางวัลหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะมีระยะเวลาหนึ่ง แต่คิดว่าขอให้เชื่อมั่นได้ว่ากองทัพนะครับโดยสถาบัน วิทยาลัยเสนาธิการทหารนะครับ ผู้บัญชาไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับก็จะทำการตรวจสอบให้ข้อเท็จจริงได้ปรากฏ